ในภาพรวมธุรกิจอสังหาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับ ไม่แพ้ธุรกิจอื่นๆนะครับเพราะว่าธุรกิจอสังหาเนี่ยเราต้องการความมั่นใจของลูกค้านะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนก็คือธนาคารนะครับซึ่งก็ การปฏิเสธสินเชื่อที่ผ่านมาก็อยู่ในเรทค่อนข้างสูงนะครับที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เราอยู่ในจังหวะที่เราเรียกว่าผ่านพ้นจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังทยอยดีขึ้นตามลำดับ
อืม
นะครับ เราไม่ได้กังวลเรื่องเงินเฟ้อมากนักนะครับ เรามองว่าการจ้างงานการเปิดประเทศ reopening นะครับสร้างปัจจัยบวกมากกว่าเยอะนะครับ การที่ เงินเฟ้อเกิดขึ้นบ้างนะครับ การที่ดอกเบี้ยมีการปรับตัวขึ้นบ้างนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่พอรับได้นะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะ ประกอบธุรกิจมากนักหรือสร้างอัตราการเติบโตนะครับเรายังสามารถ deliver growth ในแต่ละไตรมาสได้ทีละนิดทีละนิดนะครับจนน่าจะกลับมาเท่ากับ ระดับที่ดีนะครับก็คือในปี 2019 ก่อนวิกฤตโควิดได้ในปีหน้านี้ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ตัวบ้านจัดสรรเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเลย
ค่ะ
นะครับมี growth เนี่ยประมาณสัก 3% ต่อปี
อืม
ตัวบ้านจัดสรรเนี่ย ไปได้ดีกับโควิด นะครับเพราะว่ามันมีความเป็น social distancing นะครับ ตัว new normal ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องการบ้านหลังที่ใหญ่ขึ้นในการ work from home นะครับ learn from home นะครับ everything from home นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ที่มีกำลังซื้อนะครับ
ค่ะ
ที่ไม่ได้ผลกระทบมากนักเนี่ย ใครที่จะพอขยับขยายได้เขาจะซื้อบ้านใหม่กัน
อืม
หรือต่อเติมบ้านกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
หุ้นที่เกี่ยวกับบ้านจัดสรร นะครับหรือหุ้นที่เกี่ยวกับตัวการต่อเติมบ้านเนี่ย
อืม
ในช่วงปี 2021 นะครับ 2020 นะครับเติบโตดี
อืม
นะครับเราทำ Origin Healthcare นะครับเรามี ความมุ่งหวังนะครับในการที่จะเริ่มต้นเลยเราอยากดูแลสุขภาพพนักงานผู้บริหารนะครับเราอยากดูแลสุขภาพ ลูกค้าเรานะครับที่มาอยู่กับเราถ้าเป็นไปได้นะครับ เราอยากดูแลคนใน Ecosystem เราเช่น กลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีภารกิจที่จะดูแลคนสุขภาพคนประมาณ100,000 คนนะครับเราก็ตั้ง Origin Healthcare ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเตรียมเรามองว่า โควิดนะครับได้นำมาซึ่ง นวัตกรรมเช่น telemedicine นะครับพวก medical at home ต่างๆเนี่ยมันกำลังมานะครับ การเปิด กิจกรรมนะครับจากแพทยสภาเรื่องพวกนี้ที่จะมาเหมือนในต่างประเทศมากๆขึ้นนะครับคือ
อืม
ไม่ได้มีผ่าตัดฉุกเฉินอะไรเนี่ยน่าจะสามารถพบหมอออนไลน์ได้
อืม
นะครับ วันนี้ผมก็เป็นลูกค้าสมิติเวชแล้วก็ใช้
ค่ะ
การปรึกษาหมอออนไลน์นะครับ
อืม
คุณหมอตรวจออนไลน์เสร็จสั่งยา Grab มาส่งจบ
อา
นะครับก็ไม่ต้องไป consume คิว นะครับไม่ต้องไป consume เตียงทางการแพทย์นะครับไม่ต้องไปทำให้คนที่ป่วยฉุกเฉินเนี่ยเขาต้องมานั่งรอคิวเราถูกไหมครับอันนี้เป็นนวัตกรรม
อืม